ครับสวัสดีครับจะมาแนะนำที่หนีบโทรศัพท์สามร้อยหกสิบองศานะครับ เป็นยี่ห้อ YUNTENG รุ่น ห้าสองสองแปดนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย อันนี้เอาตอนนี้เลื่อนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรความกว้างนี่ประมาณห้าสิบห้ามิลลิเมตร ลองใส่ แบบนี้ แล้วข้างหลังนี่ปรับให้หลวมแล้วหมุน ตั้งได้ แล้วก็แนวนอนได้แนวตั้งได้ ปรับขึ้นปรับลงได้ ใส่ก็ขาตั้งกล้องทั่วไปนะครับตัวนี้สกรูแล้วตัวนี้จะหมุนแยกออกมาก็ได้นะ หมุนด้านหลังนี่หลุดออกไปเลยนะฮะตัวนี้ก็เอาไปชิ้นเดียวได้ ถ้าสองชิ้นก็จะปรับขึ้นลง หมุนสามร้อยหกสิบองศาครับผม ที่นี่โทรศัพท์ราคาประหยัดนะครับ สามร้อยหกสิบองศา สุดคุ้มครับผมสวัสดีครับ